The Hondy Guard เจ้าฮอน สุนัขผู้พิทักษ์ ในเมืองที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าที่นี่มีสุนัขผู้พิทักษ์อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุเหล่าสุนัขผู้พิทักษ์นี้อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ มีหน้าที่ปกป้องและดูแลครอบครัวหนึ่งให้ปลอดภัย และสายเลือดผู้พิทักษ์นี้ก็ได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สุนัขผู้พิทักษ์ดูแลความปลอดภัยทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ รู้และชำนาญด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบ และนี่คือเจ้าฮอน สุนัขชิบะที่แสนปราดเปรียวมุ่งมั่น กล้าหาญเด็ดเดี่ยว
เจ้าฮอน มากินข้าวได้แล้ว
โอ้ยวันนี้ดีใจจังเลย ได้มาเดินเล่นกับคุณแม่ด้วย ฮะ อันตราย
ลูกแม่ เอ้ย เป็นไงบ้างลูก เจ็บตรงไหนไหม แม่เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้มาเล่นริมถนนมันอันตราย อาจจะถูกรถเฉี่ยวชนได้ ห้ามมาเล่นริมถนนแบบนี้อีกนะ
ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าฮอนมากๆนะคะ ไม่ได้เจ้าฮอนน้องต้องแย่แน่ๆเลย
ดีแล้วค่ะ แต่ยังไงคุณแม่ก็ไม่ควรปล่อยให้เด็กๆเล่นคนเดียวอยู่ริมถนนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายรถเฉี่ยวชนได้ง่ายๆค่ะ เราต้องคอยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ
เฮ้ย ขอโทษทีค่ะ ฉันไม่ระวังเองอะต่อไปฉันจะระวังให้มากขึ้นกว่านี้ ฉันขอตัวนะคะ ไปกันเถอะลูกปะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เก่งมากเจ้าฮอน ไป เรากลับบ้านกันเถอะ
กลับมาแล้วค่ะ
โอ้ย น้องป้อง ไปทำอะไรมาลูก
ตอนที่เรากำลังเดินกลับบ้าน เราวิ่งไล่จับกันบนทางเท้า แล้วน้องป้องเผลอวิ่งลงไปที่ถนนทำให้รถที่วิ่งอยู่ต้องขับหลบ น้องป้องเลยตกใจ แล้วก็ล้มเข่าถลอกแบบนี้เลยค่ะคุณแม่
ไม่ได้นะจ๊ะลูก คุณแม่เคยบอกหนูแล้วใช่ไหมว่า ถนนเป็นที่สาธารณะสำหรับสัญจรของรถ หากลงไปที่ถนนจะมีอันตราย เพราะว่าบนถนนมีรถมากมาย ทั้งรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ไหนจะรถประจำทางอีก เราอาจจะเกิดอันตรายตอนไหนก็ได้ ดังนั้นเราต้องเดินบนทางเท้า หรือว่าชิดขอบถนนเท่านั้น เมื่อเช้าแม่ก็เพิ่งจะเจอเด็กวิ่งลงไปเก็บบอลที่ถนนโดยไม่ดูรถ ก็เกิดเป็นอันตรายเหมือนกัน
หนูขอโทษค่ะคุณแม่ ต่อไปหนูกับน้องจะระวัง ไม่เล่นกันตอนเดินริมถนนอีกแล้วค่ะ
เด็กๆ พ่อกลับมาแล้ว ไปเจ้าหานไปกินข้าวได้ อ้าวทำอะไรกันอยู่ล่ะแม่ลูก
ลูกเราไปวิ่งเล่น แล้วเผลอลงไปที่ถนน รถที่ขับตามมาเกือบชน เลยตกใจหกล้มเข่าถลอกแบบนี้เลยค่ะ
ไม่ได้การแล้วแบบนี้ พ่อว่าเด็กๆต้องมีคนดูแลแล้วล่ะแม่
นั่นสิคะคุณ เอายังไงดีนะอ๋อเจ้าฮอนไงคะคุณ
จริงด้วย เจ้าฮอนโตพอจะดูแลคนอื่นได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแม่ขอแต่งตั้งให้เจ้าฮอน เป็นสุนัขผู้พิทักษ์ของลูกทั้งสองคนนะจ๊ะ ต่อไปนี้ เจ้าฮอนต้องช่วยแม่ดูแลน้องๆนะ ถ้าน้องๆออกไปข้างนอกเมื่อไหร่ เจ้าฮอนต้องตามไปดูแล อย่าให้น้องไปเล่นซนบนถนนอีก เข้าใจไหมจ๊ะ
ในที่สุดผมก็ได้เป็นสุนัขผู้พิทักษ์แล้วนะครับพ่อ
เก่งมากลูก เป็นเพราะความตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยให้ทุกคนนั่นแหละทำให้ลูกได้รับหน้าที่นี้ แล้ววันนี้ไปทำอะไรมาบ้างล่ะ
วันนี้ผมไปช่วยเหลือเด็กที่กำลังจะวิ่งไปเก็บบอลที่ถนน ผมก็เลยวิ่งเข้าไปขวาง ไม่อย่างนั้นเด็กอาจจะวิ่งไปบนถนน แล้วถูกรถชนก็ได้นะครับ นอกจากนี้เวลาที่เราเดินอยู่ริมถนน ก็ห้ามวิ่งเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วลูก เวลาที่เราเดินริมถนน เราต้องเดินบนทางเท้า หรือชิดขอบถนนเท่านั้น และที่สำคัญ ห้ามเล่นหรือห้ามแกล้งกันริมถนนเด็ดขาด เพราะถ้าเราไม่ระวัง เราอาจจะเกิดอันตรายถูกรถเฉี่ยวชนแบบน้องป้องก็ได้นะ
ผมจะจำไว้ครับ จะได้ดูแลทุกคนได้อย่างเต็มที่ให้สมกับตำแหน่งสุนัขผู้พิทักษ์ เด็กๆทุกคนก็ต้องจดจำและนำไปใช้ด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนนครับ
The Hondy Guard เจ้าฮอน สุนัขผู้พิทักษ์ ในเมืองที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าที่นี่มีสุนัขผู้พิทักษ์อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุ เหล่าสุนัขผู้พิทักษ์นี้อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ มีหน้าที่ปกป้องและดูแลครอบครัวหนึ่งให้ปลอดภัย และสายเลือดผู้พิทักษ์นี้ก็ได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สุนัขผู้พิทักษ์ดูแลความปลอดภัยทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ รู้และชำนาญด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบ และนี่คือเจ้าฮอน สุนัขชิบะที่แสนปราดเปรียว มุ่งมั่น กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ผู้ได้รับหน้าที่สุนัขผู้พิทักษ์ในปัจจุบัน
เด็กๆ จะสายแล้วนะลูก รีบไปกันได้แล้ว เดี๋ยววันนี้คุณพ่อต้องไปส่งน้องแป้งไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้น คุณแม่กับเจ้าฮอนจะพาน้องป้องไปโรงเรียนเองนะลูก
ครับ ไปกันเถอะค่ะคุณพ่อ
หนูลืมอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ลืมค่ะ หนูเอาของไปครบแล้วค่ะ
นี่ไง หนูลืมคาดเข็มขัดนิรภัย
อุ๊ย ขอโทษค่ะคุณพ่อ หนูลืมจริงๆด้วยค่ะ
ไม่ได้นะลูก ถึงแม้เราจะเป็นผู้โดยสาร แต่เพื่อความปลอดภัยของเรา ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขึ้นรถนะ แม่กับน้องป้องก็เหมือนกันนะ นั่งรถทุกครั้ง ไม่ว่าจะเบาะหน้าหรือเบาะหลัง อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งด้วยนะ
ได้ค่ะ
ต่อไปนี้หนูจะไม่ลืมแล้วค่ะ เอาล่ะคาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย ไปกันเถอะค่ะคุณพ่อ
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณ
สวัสดีครับคุณพ่อ
เดินทางปลอดภัยเช่นกันจ้า เจ้าฮอน ฝากดูแลทุกคนด้วยนะ
เอาละทีนี้เราก็ไปโรงเรียนกันดีกว่านะลูก ไป เจ้าฮอน
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของเด็กๆต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยเสมอ และที่สำคัญเวลาเดินถ้ามีทางเท้าจะเดินฝั่งไหนก็ได้แต่ต้องเดินชิดด้านในของทางเท้าให้ห่างจากริมขอบถนนเพื่อลดโอกาสในการถูกเฉี่ยวชนและตกลงไปที่ถนน แต่ถ้าไม่มีทางเท้าเราต้องเดินชิดขวาของถนนเพื่อเราจะได้มองเห็นรถที่สวนมา และอย่าเดินคู่กันให้เดินเรียงเดี่ยวตามกันไป หากมีเด็กเล็กให้เด็กเล็กเดินด้านในและให้ผู้ใหญ่เดินด้านนอกจะได้ไม่เกิดอันตราย แค่นี้ง่ายๆเจ้าฮอนจำได้ <laughs> นั่น เราต้องข้ามถนนตรงนั้น แต่เอ๊ะ รถเยอะขนาดนี้จะข้ามยังไงดีนะ
น้องป้องจำที่แม่เคยสอนได้ไหมจ๊ะว่าถ้าจะข้ามถนนเราต้องข้ามตรงไหน
ข้ามบนสะพานลอย หรือทางม้าลายครับคุณแม่
เก่งมากลูกถ้าอย่างนั้นเรามารอข้ามทางม้าลายกันเถอะ
เอ๊ะ ตรงนี้มีสัญญาณไฟจราจรด้วยนี่ สีไหนถึงจะข้ามได้นะ ลืมซะแล้วสิเรา
และก่อนที่จะข้ามถนน หนูอย่าลืมมองสัญญาณไฟจราจรด้วยนะจ๊ะ และน้องป้องรู้ไหมว่าไฟจราจรมีกี่สีและแต่ละสีแปลว่าอะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้ผมรู้ครับ ไฟจราจรมี3สีด้วยกัน ก็คือ สีเขียว แปลว่าให้รถผ่านได้ ห้ามข้ามถนนเด็ดขาด สีเหลือง แปลว่าให้รถชะลอตัว เตรียมหยุด เราต้องรอเพื่อข้ามถนน สีแดง แปลว่าให้รถหยุด เราก็เตรียมตัวข้ามถนนได้เลย
ถูกต้องแล้วจ้า และที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะข้ามถนนทุกครั้งเราจะต้อง หยุดยืนบนทางเท้าจากนั้นมองทางขวาแล้วก็มองทางซ้ายและมองขวาอีกครั้งว่ามีรถหรือเปล่า ระหว่างนั้นก็ฟังเสียงว่ามีรถมาไหม แล้วก็คิดตัดสินใจอย่างรอบคอบ ถ้าปลอดภัยแล้วก็ข้ามได้เลยจ้า ระหว่างข้ามถนนอย่าลืมยกมือขวาให้สัญญาณรถด้วยนะลูก
โอ้โห คุณแม่ สุดยอดไปเลย ทำตามกฎจราจรทุกขั้นตอน เราต้องจำและนำไปใช้บ้างแล้ว
น้องป้องตรงนี้ระวังนะลูกเพราะหน้าปากซอยแบบนี้มันเป็นมุมอับสายตาเราไม่เห็นรถที่จะออกมา เพราะฉะนั้นเวลาจะข้ามถนนเราต้องหยุดมองฟังคิดก่อนนะจ๊ะ
ครับคุณแม่
อ๋อ ถึงเราจะเดินริมถนนก็ต้องระวังมุมอับสายตาเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะนั่น ต้องข้ามถนนอีกแล้ว แต่ตรงนี้ไม่มีไฟจราจร มีแต่คุณตำรวจจราจรคอยโบกรถอยู่ แล้วจะข้ามยังไงดีนะ
น้องป้องจำไว้นะลูกถ้ามีคุณตำรวจจราจรช่วยโบกรถให้ข้ามถนน หนูจะต้องสังเกตสัญญาณมือของคุณตำรวจจราจรก่อนที่จะข้ามถนนนะจ๊ะ
ถ้าสัญญาณมือเป็นแบบนี้ แปลว่าข้ามได้แล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่จ้า ไปเราข้ามถนนกันเถอะ แต่อย่าลืมหยุดมองฟังคิดก่อนข้ามด้วยนะ
ฮะกระเป๋าตก
อะถ้ามีของตกบนถนนแบบนี้เราจะหยุดบนถนนทันทีไม่ได้นะ
เจ้าฮอนทำอะไรนะแล้วกระเป๋าฉันล่ะ
เจ้าฮอนก็ช่วยเตือนลูกไงจ๊ะ น้องป้องจำได้ไหม คุณแม่เคยบอกว่า ถ้าข้ามถนนแล้วมีของตก เราต้องเดินไปก่อน ไม่หยุดบนถนนทันที เพราะรถอาจจะชนได้ใช่ไหมคะ
อ๋อจำได้แล้วครับเราต้องข้ามไปก่อนถ้าปลอดภัยแล้วค่อยเดินกลับมาเก็บใช่ไหมครับ
ใช่แล้วลูก
อ่านี่จ้า มาแล้วจ้า
นั่นไง คุณตำรวจจราจรช่วยเก็บกระเป๋ามาให้แล้ว
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรจ้า
และก็ขอบใจมากเลยนะเจ้าฮอน
ถ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปโรงเรียนกันต่อนะ
เอาละถึงโรงเรียนแล้ว
เย้เย้พวกเรามาถึงโรงเรียนแล้ว ขอบคุณคุณแม่กับเจ้าฮอนที่มาส่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่กับเจ้าฮอนจะมารับนะลูก
ครับ ผมไปเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างลูก วันนี้ไปส่งน้องป้องที่โรงเรียนกับคุณแม่
น้องป้องถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยครับ แถมผมได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนโดยสารก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย หรือเรื่องการเดินริมถนน เราต้องเดินชิดขวาของถนนฝั่งที่ตรงข้ามกับรถทุกครั้งเพื่อเราจะได้มองเห็นรถที่สวนมา
แล้วลูกช่วยคุณแม่กับน้องป้องข้ามถนนหรือเปล่าอ่ะ
ผมช่วยพาทุกคนข้ามถนนนะครับ แต่คุณแม่ช่วยสอนวิธีการที่ถูกต้องให้ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามถนนต้องข้ามบนสะพานลอยหรือทางม้าลายพร้อมสังเกตไฟจราจรและสังเกตสัญญาณมือของตำรวจจราจรก่อนข้ามทุกครั้ง รวมทั้งต้องเดินระวังรถบริเวณจุดอับสายตาเช่นหน้าปากซอยด้วยครับ และที่สำคัญเราต้องหยุด มอง ฟัง คิดก่อนข้ามเสมอ ดังนี้ หยุด ยืนบนทางเท้า มอง มองขวา มองซ้าย และมองขวาอีกครั้ง ฟัง ฟังเสียงว่ามีรถมาไหม คิด ให้รอบคอบ เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็ข้ามได้เลย แต่ผมก็ช่วยน้องป้องตอนข้ามถนนไม่ให้หยุดระหว่างทางด้วยนะครับ
ดีแล้วลูก สุนัขผู้พิทักษ์อย่างเราต้องช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับทุกๆคน และเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยจากประสบการณ์นี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ ลูกต้องเก่งขึ้นแน่ๆ เด็กๆทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรทุกครั้งให้เป็นนิสัยเหมือนกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนของตัวเองและคนรอบข้างครับ The Hondy Guard เจ้าฮอน สุนัขผู้พิทักษ์ ในเมืองที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าที่นี่ มีสุนัขผู้พิทักษ์ อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุ เหล่าสุนัขผู้พิทักษ์นี้อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ มีหน้าที่ปกป้องและดูแลครอบครัวหนึ่งให้ปลอดภัย และสายเลือดผู้พิทักษ์นี้ก็ได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สุนัขผู้พิทักษ์ดูแลความปลอดภัยทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ รู้และชำนาญด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบ และนี่คือเจ้าฮอน สุนัขชิบะที่แสนปราดเปรียว มุ่งมั่น กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ผู้ได้รับหน้าที่สุนัขผู้พิทักษ์ในปัจจุบัน กับครอบครัวอันเป็นที่รัก
เด็กๆ แม่จะไปตลาด มีใครจะไปกับแม่ไหมจ๊ะ
คุณแม่คะหนูไปด้วยค่ะ
คุณอย่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตกับหมวกกันน็อกด้วยนะ
<laughs> ไม่ลืมค่ะกำลังจะไปหยิบพอดีเลย ขอบคุณนะคะ
แล้วของหนูล่ะคะคุณแม่
ผมเอามาให้แล้วครับ
ขอบใจมากจ้ะน้องป้อง
แล้วจำกฎเหล็ก3ข้อได้ไหมลูก
กฎเหล็ก3ข้อหนูจำขึ้นใจเลยค่ะเริ่มจากขี่ซ้อนเราใส่
ใกล้ไกลเราใส่
ใครไม่ใส่เราไม่ยอม
แล้วก็ดึงสายรัดคางให้แน่น และอย่าลืมนั่งซ้อนให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยด้วยนะลูก
อันดับแรกนั่งคร่อมมือโอบเอวคนขี่เข่าล็อกกระชับกับสะโพกคนขี่ วางเท้าที่ที่พักเท้า ถ้าโอบเอวไม่ได้หรือใช้ความเร็วต่ำให้คนซ้อนใช้มือข้างหนึ่งจับตรงที่จับท้ายรถป้องกันหงายหลังเมื่อรถออกตัวกระชาก แบบนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องแล้วลูก แล้วลูกรู้ไหม การซ้อนแบบนั่งคร่อมจะทำให้เรานั่งกระชับ มีการจับยึดที่ดี ไม่หงายหลัง มองเห็นด้านหน้า ทำให้เราเตรียมรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ดี แต่ถ้าเราซ้อนแบบนั่งไขว้หรือนั่งไขว้จุดจับยึดน้อย ไม่กระชับ มองเห็นสถานการณ์ได้ยาก การถ่ายเทน้ำหนักไม่สมดุล ทรงตัวได้ไม่ดีเท่าการนั่งคร่อม ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ซ้อนท้ายทุกครั้งต้องนั่งคร่อมนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
สุดท้าย อย่าลืมสวมหน้ากากกันฝุ่น เพื่อป้องกันฝุ่นและควันพิษบนท้องถนนด้วยนะ
ได้เลยค่ะ เอาละหนุ่มๆสองคนอยู่บ้านกันดีๆนะ เจ้าหานแม่ฝากบ้านด้วยนะ ไปน้องแป้ง เจ้าฮอน เราไปตลาดกัน
วันนี้ตรงป้ายรถเมล์ที่ตลาดคนเยอะจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่ลูก แถมรถก็จอดกันวุ่นวาย อันตรายจริงๆ จำไว้นะลูก ถ้าเราต้องขึ้นรถเมล์หรือโดยสารรถสาธารณะด้วยความปลอดภัย เราจะต้อง รอในที่ที่กำหนด ขึ้นหรือลงเมื่อรถจอดสนิท และรอให้คนลงจากรถก่อน ไม่แย่งกันขึ้นหรือลงรถ เมื่อขึ้นแล้วต้องหาที่นั่งหรือยืนให้เรียบร้อย หาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ไม่ห้อยโหนบริเวณประตู และไม่ยื่นส่วนใดส่วนหนึ่งออกมานอกรถ เพราะเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้ จำและนำไปใช้นะลูก
ได้เลยค่ะคุณแม่
ฮะ อ๋อ
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ แย่แล้ว มีเด็กตกน้ำต้องเรียกให้คนมาช่วยแล้ว
เป็นยังไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนไหม โอ้ ขอบใจมากนะเจ้าฮอนที่ช่วยเห่าเตือนไม่ได้เจ้าละแย่แน่เลย
เด็กเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรแล้วครับดีที่ได้เจ้าฮอนช่วยเห่าเตือน
แล้วน้องตกน้ำได้ยังไงคะ
คือลูกผมก็ขอไปวิ่งเล่นกับเพื่อนผมก็มัวแต่ขายของไม่ทันได้มองลูกก็เลยตกน้ำไปแล้วนะครับ
อันตรายมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าแหล่งน้ำพวกนี้เราไม่รู้เลยว่าใต้น้ำมีอะไรบ้าง แล้วลึกแค่ไหน อาจจะมีความลาดชันใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นด้วย ถ้าเด็กตกลงไปอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ ดีนะที่เด็กไม่เป็นอะไรมากเนะ
ผมนี่แย่จริงๆคราวหลังผมจะไม่ปล่อยให้ลูกไปเล่นริมน้ำอีกแล้ว ผมขอพาลูกไปเช็ดตัวก่อนนะครับ
หนูตกใจหมดเลยค่ะคุณแม่
หนูเองก็ต้องระวังเข้าใจไหมคะ อย่าไปเล่นริมน้ำหรือถ้าไปเล่นน้ำก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ถ้าตกน้ำและว่ายน้ำไม่ได้ให้พยายามตั้งสติ ลอยตัวไว้หาที่เกาะช่วยลอยตัวแล้วส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือถ้าเพื่อนตกน้ำก็ห้ามลงไปช่วยเองต้องรีบเรียกผู้ใหญ่เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
เอาละจบเรื่องแล้วเราไปซื้อของกันดีกว่า
มานอกบ้านแบบนี้ก็มีอันตรายรอบตัวเลยนะเนี่ย ทั้งอันตรายบนท้องถนน หรือมีแหล่งน้ำที่อาจจะลื่นตกลงไปได้ ต้องระวังตัวให้ดีแล้วนะเนี่ย
คุณพ่อครับ คุณแม่กลับมาแล้ว
คุณคะวันนี้เจ้าฮอนเก่งมากเลยเห่าเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยเด็กตกน้ำไว้ด้วย เก่งมากเลยนะเจ้าฮอน
เป็นยังไงบ้างลูก ออกไปเที่ยวตลาดกับคุณแม่และน้องแป้งสนุกไหม
ไปแค่ตลาดใกล้ๆบ้านแต่เกิดเรื่องมากมายเลยครับพ่อ วันนี้คุณแม่กับน้องแป้งไปตลาดด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ผมเลยได้เรียนรู้ว่าเราต้องใส่หมวกกันน็อกและล็อกสายรัดคางทุกครั้งเมื่อขี่หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์พร้อมทำตามกฎเหล็ก3ข้อได้แก่ขี่ซ้อนเราใส่ใกล้ไกลเราใส่ใครไม่ใส่เราไม่ยอม และเวลาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราจะต้องนั่งคร่อมจากนั้นใช้มือโอบเอวคนขี่เข่าล็อกกระชับกับสะโพกคนขี่ วางเท้าที่ที่พักเท้า และที่สำคัญควรสวมหน้ากากกันฝุ่นทุกครั้งเพื่อป้องกันฝุ่นและควันพิษบนท้องถนนอีกด้วย เท่านี้เราก็เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ และพอไปถึงตลาดที่ป้ายรถเมล์มีคนเยอะมาก แย่งกันขึ้นแย่งกันลงจนเกือบมีคนตกรถคุณแม่เลยสอนว่าถ้าเราจะโดยสารรถสาธารณะให้ปลอดภัยเราจะต้อง ยืนรอรถในที่ที่กำหนด ขึ้นหรือลงเมื่อรถจอดสนิท และรอให้คนลงจากรถก่อน ไม่แย่งกันขึ้นหรือลงรถ ขึ้นแล้วต้องหาที่นั่งหรือยืนให้เรียบร้อยหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ห้ามห้อยโหนบริเวณประตูและไม่ยื่นส่วนใดส่วนหนึ่งออกมานอกรถเพราะเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ที่ตกใจที่สุดก็คือมีเด็กตกน้ำเพราะไปวิ่งเล่นริมคลองผมก็เลยเห่าเรียกคนมาช่วยไว้ได้ทันครับ
เยี่ยมไปเลยลูก สมกับเป็นสุนัขผู้พิทักษ์จริงๆ เห็นไหมว่าอันตรายอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ดังนั้นเด็กๆจำไว้นะว่า ห้ามไปเล่นริมน้ำเด็ดขาด เพราะอาจจะตกน้ำเป็นอันตรายได้ แต่ถ้าตกน้ำแล้วว่ายน้ำไม่ได้ ให้เด็กๆตั้งสติ พยายามลอยตัวไว้ หาที่เกาะ และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือถ้าเพื่อนตกน้ำ ก็ห้ามลงไปช่วยเอง ต้องรีบเรียกผู้ใหญ่ จำและนำไปใช้กันนะเด็กๆ